เป็นไงครับผม มาไกลบ่
มาที่นี่
ไกล
ไกลบ่
จะประมาณ 500
เอ้า เพิ่นนี่เช็ดหน้าเช็ดตาเนาะ เอ้า
เอา เมียตัวนี้น่ะ
ไม่ไหวแล้วอย่างนี้น่ะ ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
ค่อยๆ ย่าง
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย ไหวปะนี่
เป็นไงครับผม มาไกลบ่
มาที่นี่
ไกล
ไกลบ่
จะประมาณ 500
เอ้า เพิ่นนี่เช็ดหน้าเช็ดตาเนาะ สงสัยอันเจอของดี สงสัยเจอของลุงโทนี่นะ เป็นเม็ดๆ นะ ได้ของ ได้ของ
ได้ยาอึด
ได้ยา ได้ยาอึด มอดอันเป็นไงขับรถไปเจอช้างบ่
ช้างเผือก
ช้างเผือก
แถวไอ้เนี่ย น้ำหนาวนี่
น้ำหนาว น้ำหนาว
ไหวบ่น่ะ
เอา
ไปซอยก่อน
เอา ปัดโธ่ โอ้ คนโสด คนโสด อ๋อ คนโสดอยู่นำกัน
โอ้ มีสิ่งงาน
อ๋อ สิแม่น
ลองยา ลอง
ลองยา แม่นบ่ ต้องลองเด้อ ของเราดีเด้ ต้องลองดิ ลองไปมื้อคืนถือบ่ โอ้ สัตว์จัดมาสี่
สุดยอด
ของแท้บ่
ดี
โอ้ ของดี
หนูไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ ยังมัน
โอ้ สงสัยของแท้
ถ้าไม่ไหว
ของแท้
ไม่ไหวก็ไปไปตามอีกคน
ของแท้
ไปตามอีกคน
ของแท้เลยได้ยินบ่
ตามอีกคนเหรอ
ใช่ใช่ ไปตามอีกคนนึง
โอ้ย หนูไม่ไหวแล้ว
นั่น
ไม่ไหว
ได้อย่างนี้
ไปนำมาอีกผู้หนึ่งบ่ไหวพะนะ
เอ้า
สาวอุดร เอ้า มาช่วยนะ หมอปลาบ่ไหวแล้ว หนูเอาบ่อยู่
เอา
บ่อยู่
เอา
เอา เมียตัวนี้น่ะ
นั่นแหล้ว
คือไปนำกัน
คือวางซั่น ไปเบิ่งไป
ไม่ไหวนี่นี่สิริ ไม่ไหวนะนี่นี่น่ะ
ไปเบิ่งดู
น่า หนูบอกแล้ว
พี่ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันสิริ ไม่ไหว ไม่ไหว
โอ้ย หนูยัง
ทำยังไงอะ ฮะ ไม่ไหวแล้วอย่างนี้น่ะ
โอ้ย
ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
ค่อยๆ ย่าง
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย ไหวปะนี่
โอ๊ย ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้นะ โอ๊ย ผัวพี่ก็ไม่เป็นอย่างนี้เด้อ ผัวพี่นะ โอ๊ย เออ
โอ้ ข่อยสิเลิกแล้ว
หลาย
ข่อยสิเลิกแล้วแนวนี้ ป๊าด จัดสองเลยบ่
จัดสองเลย ยามันแฮงปานนั้นบ่
โอเค โอเคครับ
โอ้ย โพดเลยเดี๋ยวนี้
จัดสองเลยบ่แบบนี้
จัดสองเลยเนาะ
เลิกเล่นบ่
โอ้ พี่บอกแล้ว
จัดสองเลย
กินเยอะ
เป็นจังได
เดี๋ยว มานี่มาเคลียร์เลยนี่ ข่อยบอกแล้ว เมียเจ้ามันคนบ่ดี
บ่ดีแท้ บ่ดี
เอากันมาจังไดมาเฮ็ดเรื่องแบบนี้ เจ้าบ่สงสารบ่ เขานั่ง
ใบยาเลย ใบยาเลย
ไปเอาใบยามา ไปอำเภอเลยพี่ ไปอำเภอเลิก
ยากเรื่องหยัง
อย่าเลยคุณสองคนเนี่ย นี่ก็ไม่ดีชวนกันไป
ชวนไปหยัง
ไป
บ่ได้เลย
เนี่ย ลองยาลุงโทนี่
ลองยาลุงโทนี่
นี่
เออ
มากอกสีหินใส่ให้แล้ว
อีหยัง
ยังมีหนา
แล้ว
โอ้
เมา
โอ้ย
แม่นความอีหยัง
หนูก็ยุงออกมาบ่ไหวเด้
ฮากเต็มพื้นแล้วไปเบิ่งตัวหั่นน่ะ คนมาเก็บอยู่นี่
เอาตี
เอ้า
เอ้าเป็นหยังผู้ใด
บ่แม่ นอันบ่แม่นอันนี้บ่
ผู้ใดบอกอีหยังผู้ใดบอกอีหยังปั๊บปั๊บผู้ใดผู้ใด
เอา
บ่ไหวแล้วเด้อผู้ใดเว้าเมื่อกี้นี่ไอ้ที่ผู้เมียเขาผิดกันนี่ผู้ใดเว้าฮะ
พี่หรือเปล่า
ฮะหยุมหัวดินี่หยุมหัวดิ
ก็คิดว่า เขาไปอะไรอย่างนั้นครับ
ยังไงเหรอ
ผู้ใดล่ะเว้าเมื่อกี้นี่
ก็เขาไปที่นู่น
ฮะ
เออมันก็แปลกๆเนาะ
ที่เดียวกัน
โอ้ยผัวเมียผิดกันตัวซุ่มนี่ไปสิลิ มันเป็นแต่สร้างเถอะเว้ย
ไม่รู้อ่ะ
นาน อีกแล้วบ่หมด อีกแล้วบ่ไม้แม่ส่วน
ก็เขาไปอย่าง เขาเข้าไปอย่างนั้นก็ไม่รู้เหมือน้กัน
โอ ออกอยู่จากป่านี่เป็นเรื่องเลยบ่ ออกจากป่ามานี่เป็นเรื่องเลยเนาะเจ้าเนาะ
เออ
โอ้ยบ้าติหมด
ไม่รู้ก่อน
เฮ็ดให้ผัวเมียผิดกันเนาะตัวเนาะ
ไปพี่ไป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 พี่
โอ้บ่น่าคบเลยเนาะตัวเนาะ
หวังดีก็กลายเป็นหวังร้ายแล้วเนาะกูเนาะ
โอ้ตายแล้ว มันสร้างว่า